สองสามไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับผมคือเต่าน้อยครับเย้
ไอคน
เสียงดังอะไอจังเลยอ่ะ
ตอนนี้อยู่ในสระว่ายน้ำเอามีใครเดี๋ยวดาวเข้ามา
ตอนนี้เราอยู่
เอานก
เราอยู่ที่รีสอร์ทอะไรนะชบาฮัท ตายตายตาย
รักเพื่อน คนน้
เฮ้ย
เอาไม่ต่อแล้วนะ
ไม่
หายไปเลยแก้มบุ๋มไปแล้ว มาไม่แกล้งไม่แกล้ง
นี่เดี๋ยวว่ายน้ำให้ดู ว่ายน้ำให้ดู
ว่ายหรือลูกหมาตกน้
นางไม่กล้าลงน้ำจ้านางกลัวหัวเปียก
แบบยังจะลงเล่นน้ำแต่แบบกลัวหัวเปียกอะห่วงสวย
แต่ว่า
เอา
แต่คนอื่นเปียกหมดแล้ว
เนี่ยเอาเต่ามาจากบ้านให้คนอื่นเป่าให้เป่าโดยใช้ปากอะดูดิ
ดูเต่าดูตัวเต่า
ดูตัวเต่า
เต่า
เต่าเต่าหลังตุงของพวกเรา
อันนี้คือป้าเต่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหมือนมอนเลย
นางว่ายน้ำไม่มาจ้ะ
เป็นคนดูไม่รู้เรื่องกันอะมองไม่เห็นอะไรเลย
คือเรามองไม่
ไม่บายกัน
นี่ใครคิดถึงเมย์บ้าง ใครคิดถึงเมย์บ้าง
สบายแล้วนะ
เออก็บายแล้วนะ
ใครคิดถึงไหมก็บุ๋มไม่ให้ตอบไลน์อ่ะ
บ๊ายบายครับ
เอาบ๊ายบายเร็ว
ไปแล้ว
บาย